สบัสดีทุกคนมือนี้จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศของงานบุนญทรงงาีระจำปี2023นาเนาะอยย่ที่ท่านเกิดเมืองรงคัมแขงจันนั่นเองเนาะมาแล้วมาแล้วนะทุกคนมาแล้วมาแล้วงวลาท,ที็ปนปลอยลงมาเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศที่เรียว่าการทรงเฮีตามสายน้ํเงิมเนาะแต่คือควาา่าเป็นบุญใหญ่เนยาะของช้างเมืองคุรคมก็เลยว่าได้เนาะแล้วก็เป็นบุญใหญ่ของทางบ้านเกิดน,นะทุกคนเมืองสภาพเนาะเรื่องบรรยากาศของทรงก่องเสียก็คือได้ว่าติดกันครับขอบ ตีนน้ำแนวตีนน้ำงืมเลยนะทุกคนตอนนี้เพระาะว่าปล่อยลงมาแล้วเนาะปล่อยลงมาแล้วนี่คุณเนาะเพรมมาะว่มมาตอนที่ข้าพเจ้ามานี่ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงกว่าแล้วเนาะหนึ่งโมงปลายแล้วมาแล้วอู้นาอทุกคนสีเขียวครับสีฟ้าเอาเนาะ งานจะแมนบ้านเกิลบ้านเกินใต้กับหาดเสี่ยวเนาะที่พากันแข่งในในในคููนี่เนาะมาแล้วมาแล้วเนาะพร้อมกันรืบอืบมาเลยเนาะสามสองหรือสามนั่นอะ่ะปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะอ้าว สีเขียวน้ำหน้าเนาะสีเขียวน้ำหน้าสีเขียวน้ำหน้าแต่ว่าของเสียทางด้านหลังนี่มีแล้วเนาะมีแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ขาดขาดขาดเลยขาดเลยทั้งนั้นฟังฮอดเซ็นไซแล้วเรียบร้อยสีเขียวเข้าเซ็นไซไป ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ว่าคืกขึ้นหลายทุกคนสําหรับงานบุญชงเทืาอยูทีอันบ้านเกิดนี่ทุกคนข้าพเจ้าหากเคยได้มาและเคยได้เห็นเนาะเพราะว่ามันแปลกตาถ้าเขาเห็นอยู่ในในฟังของเวี้ยงจัด ของยิ่จัดนะกับะแมันเป็นการช่วงเดียวว่าคนชมนี่จะยึดถึงเนะาะจะบันทึกความสนานไปไม,ม่แต่ว่าต่างกันหลายเดี๋ยวให้มาเบิง่งนเราทุกคนมาชมภาพบรรยากาศก่อนเด้อเดี๋ยวเพราะว่ามันจะเป็น,น,นอย่างนี้เนาะห้างด้านลุมนี่กับะแมันมันจะมีเต้น,นอของแต่ละทีมเฮือนที่ที่เข้ามาแข่งขันขนะทุกคนเนาะเพิ่นก็นจะมาหาชมที่เราเไปคือกันในห้างด้านลุมพี่เนาะแล้วส่วนทางด้านนึงกับะแมันเป็นห้างค้าขายเครื่องขายสินค้าต่างเนา ของเสียของแ d b เหรอเป็นเมันจะใช้เป็นบักเลยนะเรียบร้อยหรอน่าจะเป็นหอบที่แบบว่ามีการแข่งเอาลำดับกันเรียบร้อยนะผู้ใดแพกะะ้ก็บเมื่อวานกันเนาะเพราะว่าการกีฬาอย่างซีมันก็มีแม่มีสนะมันก็ขึ้นกับ พระลกคำลังเนาะในนี้การแแข่งกันต่ว่าภาพบรรยากาศแบบนี้ครัเจ้าหูชัวครับเจ้าหาก็เคยเห็นเนาะที่บอกว่ามีการลินน้ําแบบนี้เนาะมีการส้มสายเสียแล้วก็ติดความฉาบในน้ำกับบริเลวณที่อย่างได่เนาะใส่น้ํางมเนาะอันนี้ก็จะน้ํานี่ก็จะาเมีนมาตั้งแต่เข่อนน้ํางิมแดดกับทางทางว่าจะฮอนนะแต่ว่าผู้คนนี่กับบอกเคยยอมแพ้แดดเนาะ มันคือเต็มที่กับการลนเลยเพราะว่าปีนึงเขาก็มีเพียงแต่เทื่อนึ่งเนาะในงานแบบนี้ ขึ้นมาทางฝัางาขางกามินแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวมาเบิรงนเอาว่าสีเขียวแม่นานทางนานบ้านไหยเนาะขึ้นมาพุ่ออะน,นี่จะเป็นเพื่อปั๊กเนาะเพื่อเอาใส่ไว้ในการที่แบบว่าเขาสามารถลอ่องสาบสายน้ำได้แล้วก็เชียร์กันได้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นสีสันอีกแบบหนึง่งในการลินบุญประจำปีลินบุญแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่แต่จะมีนนี้อ่มีความที่แบบวา่า ก็แตกต่างกันแตกต่างกันเนาะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละท้องถิ่นการละลิ่มในพื้นบ้านอย่างสิมันก็จะโบกเครือกันเนาะแต่ว่าการประเพณีอย่างแต่ต่างเนาะแ็่แมนคือกันแต่สําหรับบุญของวันเกิดนี่ทุกคนแมนใจเหตุหลังจากออกพรรษาแล้วเนาะก็คือหลังจากบุญชงเท้าทาวัดจันทร์แล้วแล้วเราเพิ่งจะจิงจ่ามาจัดเนาะเป็นบุญใหญ่ของเขียนนี่ของเพิ่งเลยกกับว่าได้เนาะอย่างเพิ่งมาสีเขียวเดี๋ยวมาเบิรงนกันเนาะว่าสีเขียวแมนของทางไหน เป็นผัาไายบ้านนี่อย่างเนาบ้านนี่อย่างเราโบาเห็นป้ายนะป้ายมันลึบเนาะเห็นมาแล้วไปไปบรรยากาศบรรยากาศโดยรวมทั้งนั่นรู้และทุกทาน ไม่เราบอกอ่าหมาไม่แล้วเนาะเป็นบุรุษอ๋อเห็นคู่ไม่มาอีกมาอีกแล้วอ่าเป็นสีสีส้มครับสีสีส้มกับสีม่วงเนาะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาลู่นน้องกันเอาวาระวังฟังผู้ฟังพระกระพุยอ่ะกลางเนาว่าตัวนาวะาทีมไหนจะเป็นผู้เข้าเซียนไซสม,มาคุณเล้วเนาะมาคุณเล้วมาคุณเล้วนะเนาะมาแล้วมาแล้ว <ged at the moment> แต่ว่าตอนนี้จากที่สังเกตเบิร์ละแมนในสีอะ่ะม่วง อายุอ่นทังแคมทังแคมนี่จะน้ำหนาเนาะน้ำหนาเนาะเอามาแล้วมาแล้วเนาะทุกคน ไปแล้วไปแล้วสีอะสีม่วงน้ำเนาะตอนนี้แล้วแล้วเสียงโห เอาสูสีกันขนาดเนาะเอาสูสีกันสีส้มส้มส้มอูกอตัวมันมันวนาะทุกคนเนาะสีสัน ในการแข่งขันกันทั้งมาทั้งผู้ชมแล้วก็ทั้งมาทั้งสองเซียงยันดีทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชีสันบรรยา,รรากาศอยู่ท,ทั้งทาพี่เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งบรรยาก,รรา,กาศในชุดอื่น่มเตื่นาะว่าจะเป็นแล้วไหนท,งทงนังรวมทังด้านเทิงนำ้ำแตอนี้ข่าวเจ้ากับีทางนั่นนะลุมเนาะคนหลายคนหลายคนหลายหาพระเจ้าขับเจ้าหากมาอภทั้งนยะิ่ะสำหรับบุญช่องเฮียอยู่ที่ั้นเกินดนะี่เนาะ แต่ก็รู้สึกว่ามวนกว่าอยู่ทางนั้นช่วงช่วงนาทาวจันเอาเนาะสุดมวนกว่าอีเล็กเอาบ้านจูมชีเกี่ยวแลยแม่น่ะบ้านจูมเนาะบ้านจูม หลายหๆปีหนึ่งมีเธอหนึ่งจัดกันอั้งเธอหนึ่งเนาะในบรรยากาศแบบนี้ผู้คนก็เต็มที่จบมวลซื่นกันไปมีการกินการดื่มเป็นเรื่องธรรมดาการวลการซื่นกันมีช่วงมีเม้ากันก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าการลิ้นน้ำถึงซี่อยู่แคมน้ำถึงยังไงเด็กๆมีทางหน่วยงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเพิ่นจะคอยมึงบรรยากาศอะค่ะคอยอันนั้นอยู่

เต้นเนาะคนใช่อะให้ทุกคสังเกตมงเต้นตุ่ล้วตืนขาวยาง้้นงมาประมาณนี้อั่นขนนขึ้นตนี้นื่งขนต่น้นชื่น้นตื่นขึ้นต่น้นตืนขึ้นนขึ้นต่น้น่าข้นต่นขึ้นว่นนต่น้นน้้ื้น้มีท้้ขึ้น่น่ อาน่าจะแมนจุดนี่แหละทางขึ้นด้านลงถ้าเดือดฮอนอยูอ่เลยขนาดว่าวิดฝนเราได้หนีทุกคนวิดฝนมันจะเป็นเจ้าเข่าสูหนาวของบ้านเราละเพราะว่าในบรรยากาศในตอนเช้าๆทั้งตอนเช้าและทั้ทงตอนแงรงข้าพเจ้าก็รู้ซึกว่าอากาศเย็นแล้ว เราพุกงกับว่ออาลดลงในระดับหนึ่งออ,ออกมาใส่ระบะเออเอาดีิเออนานเนี่ยนะ อาหารการโยกการกินการขายเนาะในงานมุนกับบนี้ก็จะนีประพุ่นเกี่ยวกับนีรีไก่ข้าวลามนี่แหละ เป็นอาหารที่เขาจะเพาะเพลินล้วก็มันจะขาดเขาได้อยูอ่แล้วเนาะสำหรับอาหารพวกเรานี่ที่ททจะนี่ขายที่เขาจะเพาะเพลินกันอันนี้จะเป็นประเภทอาหารแต่ว่าเขาเป็นเครื่องดื่มที่จะเฉลีบยว่าพุ่นอันนี้จะเป็นข้าวเมาส์เอาสุดเลยได้สุดเลยนั่งเลยได้เด้อสามารถสั่งซื้อได้ ยังไงีดิพันพันนีอารตาเป็นยอดสุดาแล้วในงานงานโนเงินรกนนี่เพราะของเซงแมเาก็จะมีจนาตอาจจะเบหลายแล้วเป็นเอาเมา,า,าของข้าปีนี่นะทุกคนะเด้นั็น <c oughs> สุกแลสมบัติตัวนั้นตาเอาควาเอาควาเอาเอาเอาตัวนี้มสามขีด กันแลบหลอดครับมีซิดาร์มีฟักบัวมีอยู่ของกินนด้วยก็นจะแบบทั่วๆไปเนาะฟ้าอันนี้ก็จะเป็นสายเครื่องแล้วก็จะเป็นเครื่องลิ่นออียงต่างๆอ่ะอยู่ฟ้าข้างกามดัานนี้จะจมแม่น อันนี้ก็คือสีสันบรรยากาศของในงานบุญส่วนหลาเราก็จะเห็นลักษณะและก็บ,บรรยากาศอย่างวัละลาวประมาณนี้เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในส่วนหนึ่งของงานบุญประจำปีของทางมันเกินเกินเนาะก็คือบุญชงทำงานนั่นเองบุญชงทางาน้นเก,กิร์นโดยรวมของแข่งวงจนันเนาะถ้าออกมาจากตลาดปิ้งไก่มีปิ้งไข่จี้ไข่อย่างก็ต่างๆนงมีบุตรขายสินค้ายอย่างต่างๆหลากหลายเด้อ อ๋อยินดีท้อนร้บเข้าสู่งานบุญเชิประเพณีแข่งเว้งจานทีมงานโครคอมข้างทีสิบนะข้างวันที่สิบห้าสิบสองเสาร์เดือนปฤศจิก 2, สองพันเจ็ดสิบสามนเองพอดีเนาะพอดีเก็บเกี่ยวเข้านะปีแล้วแล้วก็เป็นพอดีได้อาเข้าใหม่ไม่ใช่เข้าลามขายนะกันเนาะทุกคนจืดลูกซีน ทอลูซินนะเ่อก็จะมีเป็นบูธสินค้าต่างๆนะบูธขายสินค้าบูธของทางห้าของบริษัทต่างๆเพราะว่าจะปีนจะมีเป็นจุดอีกหนึ่งนาทีพระเจ้าจะให้เราอยากจะบุ่งตรงนี้จะเป็นรุดทุดห้ายแ้ล้วเพราะว่าพระเจ้าก็ลืมช่วงนี้นะมีการแข่งขันกันทุกคนตั้งแตเมวานนี้เสร็จแล้วนะจะมีเวันนี้เนี่ย เป็นสีสันบรรยากาศเนาะอยู่ที่เมืองกรุงศรีอยุธยาบ้านเกิดน,นั่นเองนะทุกคนพระจําปี2 0ง3ันเมเมื่อวันที่12เนาะตอนนี้ก็มันเป็นเวลาอยู่ที่13โมงกับ30นาทีาพระเจ้ามาฮอดภายได้ในงานเพราะว่าออกมาตั้งแต่ทั้งทั้งลิงซันเนาะพาทุกท่านไปเที่ยวลิงสันมาเด้อเราะจะมีพาบรรยากาศเป็นเท่าไรสำหรับ ที่พาทุกคนไปลิงซันนั้นมีจุดพิเศษจุดเด่นเท่าไหร่เดี๋ยวฝากคนที่ตามต่อเนาะทานได้เข้ามาแล้วเนาะครับชมทีปวิดีโอนี้เป็น่ยนน้ำใจให้เขาเจ้าแน่เนาะอาจจะลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็น่ยลั้ใจให้หรือมีข้อมูลอะไรจะแนะนำหรือสอบถามก็สามารถคอมเมนต์พเติมได้เนาะ ลายนะว่วจะเข้าทาั้งหนายค้นแบบว่าแต่ก่อนเส้นฮางเส้นนี้มันก็จะเป็นเส้นฮางเกี่ยวธรรมดาๆทุกคนมันก็ออกมาตั้งแต่เวลาเขี่รถมาตั้งแต่เี่ยาขี่รถมาตั้งแต่ทา้งหงอนเนาะเขาจะมาเมืองนรกมามันเกิดยังไแล้วเส้นทางเส้นนี้มันก็จะแมนหลัดออกไปอะ่ะแถวแจ่มเมืองนั่นเองเนี่ยทุกคนเพราะว่าเส้นทางเซนเซนนี่เป็นเมืองเนาะอาจจะมีอย่างขายเครื่องต่าง เอาไปทายาเข้าไปชิ้นยาไปเนาะอ,อันนี้สีสันบนรรยากาศของงานมันอยู่เนาะของการเปลนเอาเลยจื่ว่าเป็นงานใหญ่เนาะของทางนี้เลยแหละ อาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้าก็จะแมนเป็นหมุนชุ้งเงี้ยอ่าบุญนรัมส,สการ์พระท่าหลวงวิ่งจัดแล้วเนาะอยู่ทีวิยงจัดใครแด่ะวะ่า แดดในตอนนี้หันกับบดแน่แดดแน่เนะาะดูวธรรมดามปลาปนกันไปไปทุกคนจะยายาวๆไปเลยเนะาะเพราะว่าขอบคุณใจว่ามูนี่จะได้เห็นนะช่วงหรือบอรหรือว่าจะมีบรรยากาศเป็นอะไรเดียวแต่ที่ต่างไปต้องการนะทุกท่านในขาข้างนี้ปลาแดกมีหัปดปลาแดกก็มาขายปลาส้มเลยนี่เนาะปลาส้มปลาแก้มขึ้นเงือบเอาไปทอดเนะาะทอดรากับ ปทอดแล้วก็ใส่อันทอดหมักเค็มดิบใส่น้ำหมักอ่าหมักเคี่ยมใส่น้ำเนาะได้เรื่องได้โลคน้นซิดาน่าจะเมนได้หน่วยละือโลแล้วเนาะนีๆกันแลมลอดกันแลมลอดที่เ้าลามบางเ้าลามยาวเนาะใหญ่ดิ มีใส่เผือกใส่นะเนาะกรเนห่านป้งไข่อ่าป้งเข้า,อ,าอันนี้น่าจะแม็นห่านลมบ่ะจุดนี้ห,นหลายๆล ไฮซิเป็นลงท่าหด่อยลงจุดไต่บ้านนี้เป็นพาไปอากาศซิไปเราได้เนาะทุกคนเอ้ยอันนี้จะเป็นเป็นวัดน้ำวัดน้ำพระนพระนารา,า,ามน,นี่เองแต่จะเป็นวัดต่างเนาะของบ้านเกิดนี่แหละถามว่าบ้านเกิดนี่ก็ออกมาจากนครหลบไม่จัดนี่ก็บบนิโดนในทุกคนก็ใช้เวลาอยู่ในระดับน้อยหนึ่งเพราะว่าข้าพเจ้ามาทางเลขที่13เหนืดียเนาะ เลื่อนจึงข่ามมาทางนี้นะพระว่าเขาเขาจะม,มาเตะกันทางนอนก็นได้เซ้นกันเด้อออกมาทางงอนแล้วก็ปีมาทางศิ้นี่เลยก็จะหอดเส้นกัน,นปีซานปงลูกชิน้นจืดลูกช้นต่างว่าจะได้คบนิยมรับเมงเลยเหรอปงลูกชิ้นอาหารที่บอกว,ว่าเขาขายคนนี้มันจะแปลว่าขายของกิ่นง่ายๆได้ง่ายๆเนะาะ ตะล,มอา,าะอะลมอากาศร้อนแะล้สกตะแลมเย็นเย็นตป่านอ้ได้เรื่อง